นี่ก็เป็นบอนไซที่เขาแอบเห็ดเนาะนี่สิเป็นต่อของต้นไห่นเนาะหรือว่าทไทยกินไก่เนาะสองเนะาะไาสตีพุ่มเนาะนี่พุ่มหนึง่งนี่พุ่มหนึง่งพุ่มหนึ่งนี่ก็เป็นต่อโพนะต้องเอากอฮอล นี่ก็เป็นมักเดือเนาะหกคอฮีจะเป็นมลาคาร